ดีฮะ อยู่กันในกิจรีมโจโกะอยู่ในดัน Imaginary Realm สุขี2นะครับ ไกด์ในการผ่าน ดันนี้จะต้องใช้ดวงนิดนึงนะในการเล่น คือจังหวะตีของบอสกับเราต้องเลี้ยงเลือดบอสด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปอธิบายตอน gameplay เดี๋ยวผมอัด replay ไว้แล้ว มันเก็บ 16 turn ได้ถ้ามีโกโจ แต่ผมขี้เกียจปั้นโกโจแล้ว แล้วก็ 39 บาทคุ้มกว่า 30 เพชรตรงนี้นะครับ มันได้ 300 เพชรอ่ะเซตตัวละครที่ผมจะใช้คือเซตนี้นะครับ ตัวโนบาระเนี่ยเปลี่ยนเป็นโกโจก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพ ID แต่ถ้าใช้เป็นโกโจอ่ะแนะนำว่าใช้การ์ดโจโกะเพราะว่า ตัวบอสมันมี 2 phase นะครับ เพราะฉะนั้นใส่การ์ดโจโกะจะคุ้มกว่าในการทำ damage 2ครั้ง แต่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะการเล่นด้วย ถ้าใส่มุราสกิแล้วรู้สึกว่าโอเคกว่าก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ ส่วนอันนี้เลเวล skill เลเวล skill อะ skill buff ผอควรจะเป็นเลเวล10นะครับ แล้วก็ไม้ตายคนเลเวล8ส่วนไคโตะไม้ตายแล้วก็เจคำสาปเลเวล8มาฮิโตะบังคับว่าถ้าจะเอามากางอาณาเขตทับเลเวล skill ต้องเลเวล9ขึ้นไปไม้ตายนะครับ นอกนั้นก็ เอาประมาณนี้ แต่ว่าเลเวล1 skill 1อ่ะควรจะสักเลเวล8มันจะช่วยปัด damage ได้ดีกว่า ส่วนโนบาระโนบาระ ถ้าจะเอาให้ง่ายจบได้ใน 16 turn แนะนำว่า เลเวลไม้ตายควรเลเวล9นะครับ กับเลเวล skill 3โอเค ผมจะพยายามใช้เซตทีมที่มันเป็น free to play นะครับ มันจะได้ ใช้ตามได้ง่ายๆนะ เป็น 4 ตัวนี้ แต่ถ้ามีโกโจก็สลับลงมา แต่เดี๋ยวไปดู replay กัน จะเห็นว่าโกโจไม่จำเป็นต้องลงมานะครับ แต่โกโจเนี่ยไม้ตายควรเลเวล10 แล้วก็ skill 2เลเวล10 โอเค ใน wave ที่1อ่ะ wave ที่ 1 เราต้องเคลียร์ยุงออกก่อน 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวยากะกับไคโตะเล่น skill 2 กับ 3 แต่จะเปลี่ยน skill ไปตามสถานการณ์ที่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดหลังจากนี้ แล้วก็ตัวโนบาระถ้าจะเอาชัวร์ก็ skill 3นะครับในการเคลียร์ยุง 1 ตัวใน wave แรก แล้วยุงมันจะ debuff แล้วก็เพิ่มเก็บไม้ตายให้เรานะ เนี่ยไมโตะก็จะล่อเป้าให้ อันนี้ก็เหมือนเดิมวนแบบเดิมเลย แต่โนบาระรอบนี้ ใช้ skill 1แทน ถ้าโชคดีมันติดคีหรือว่า damage ถึงก็จะเคลียร์มอนได้ แต่อันนี้คือโชคร้ายนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ตรงนี้เราสามารถใช้ ไคโตะช่วยได้ ช่วยเคลียร์ซ้ำนะครับ แล้วโนบาระก็ skill 1ใส่โจโกะ ใน turn ที่ 3 ส่วน turn นี้ ยากะก็ buff เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไคโตะเริ่มโจมตี มาฮิโตะก็เหมือนกัน เพราะตัวมาฮิโตะ5คำสาปเกิน 40 หน่วย มันจะฮิวตัวเองทุกตอนเริ่ม turn อยู่แล้วนะครับ มาถึง turn ที่ 5 turn ที่ 5 เนี่ย ผมจะใช้ ไคโตะ link skill ไม้ตายกับโนบาระเลย แล้วก็มาฮิโตะดูดเป้าไว้ก่อน กดการ์ดด้วยเลยก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับตะปู อันนี้เราต้องทำเบรกแต่อย่าเพิ่งให้บอสตายนะครับ ตรงนี้ต้องเน้นว่าอย่าเพิ่งให้บอสขึ้น phase 2เพื่อที่เราจะเลี้ยงการ์ดแล้วก็ skill ไป burst damage ในช่วงหลังจากโจโกะมันกางอาณาเขตใน phase 2อันนี้ก็ skill 2 3แล้วก็มาฮิโตะหลังจากช่วงเคลียร์ยุงไป2ตัวแล้วอ่ะใช้ช่วยทำ damage กับโนบาระนะครับทำให้บอสเกาะแตกแล้วก็ใช้มาฮิโตะเป็นตัวปิด damage แล้วโนบาระจะเริ่ม buff โอเคเนี่ยจะ heal ตอนเริ่ม turn แล้วก็ถ้าเลือดเหลือนิดเดียว กรณีที่เราจะกดการ์ด heal คือตอนที่ตัวละครในทีมเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดนะครับถ้าเป็นตัวไคโตะดูสถานะไฟไหม้ที่ติดมาจากโจโกะนะครับ ถ้ามันมีสถานะไฟไหม้เนี่ยตีไว้เลยว่ามาฮิโตะจะโดน damage 2,000 กว่าๆใน turn ถัดไปเพราะฉะนั้นต้อง heal ทันทีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ อาจจะเกมได้ ต้องเริ่มใหม่ ตัวนี้โนบาระออก skill 1ใส่โจโกะเหมือนเดิม เราต้องรีบทำเบรก เนี่ย ถ้าผมไม่เอาโนบาระออก skill 1มันก็จะไม่เบรก แล้วระหว่างที่โจโกะเบรกเราสามารถจะเคลียร์ข้างแล้วก็ทำ damage โจโกะเลี้ยงไปเรื่อยๆได้นะครับ จะสังเกตว่าทั้งทีมเนี่ยทุกตัวมี skill buff หมดเลยเป็น skill ที่ไม่ต้องทำ damage นะ เราสามารถเลี้ยงเลือดได้ง่ายขึ้น ด้วยทีมเซตนี้ รอบนี้ผมจะเอาโนบาระเคลียร์ข้างแล้วก็มาฮิโตะทำ damage โจโกะ อย่าลืมกดการ์ดรอบเป้าเสมอด้วยนะครับมาฮิโตะ เราเอามาฮิโตะมาเพื่อจะแทงแล้วก็ กางอาณาเขตปิดโจโกะนะครับ โอเคอันนี้บอสลุกขึ้นมาแล้วรอบนี้ เราต้องพยายามปิดขึ้น phase 2หรือว่าถ้ายังทำไม่ได้ก็ชะลอไปก่อน เนี่ยถ้ามาฮิโตะยังแทงให้ได้อยู่ก็สบายนะครับ โนบาระก็ buff อย่างเดียวเลยเพราะว่า skill เพราะว่า damage โนบาระมันเยอะ โอเคอันนี้ขึ้น phase 2แล้ว มาฮิโตะถ้าขึ้น phase 2มาถ้าไม่ได้ขัด1เลือดจะต้องอยู่ประมาณ 9,400 ถึงจะรับ damage ไหวนะครับแล้วถ้าจะเอาชัวร์โยนโล่จาก skill 2ของไคโตะให้มาฮิโตะด้วยนะ อย่าลืมกดการ์ดไคโตะนะครับอันนี้สำคัญถ้าลืมคือได้เริ่มใหม่การ์ดที่ผมใส่มามันเป็นการดึงดูดเป้า2ครั้งเมื่อกี้มันโดนตีไปแค่ครั้งเดียวมันจะเหลือการดึงดูดเป้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น กด skill หลบ ส่วนโนบาระก็ buff ต่อ โนบาระไม่ต้องทำอะไรเลยรอ buff แล้วก็ทำ damage อย่างเดียว พอเข้าช่วงไม้ตายเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องสนใจยุงแล้ว รีบจัดการโจโกะให้จบนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับทีมแต่ละคนด้วยนะครับกรณีที่เอาโกโจมาใช้ไม้ตายโกโจมันจะเคลียร์ยุงได้หมดมันจะ safe กว่าการใช้ทีมเซตนี้แล้วก็มาฮิโตะเนี่ยตัวนี้ถ้าเรากางอาณาเขตไม่ได้แปลว่าเลเวล5ไม้ตายของเรายังไม่สูงพอนะครับตัวที่ผมใช้เนี่ยเลเวล5ไม้ตายเลเวล9นะถ้าเป็นเลเวล8ลงไปเนี่ยมันจะกางทับไม่ได้นะครับอันนี้ขอบคุณข้อมูลจากสมาชิกของช่องเราคุณไนท์นะครับที่ช่วยเช็คเรื่องการกางอาณาเขตทับมันจะขึ้นตรง over ไว้1บวก112ก็คือต้องการค่าคำสาปอีก112หน่วยถึงจะกางได้นะครับตรงนี้มันจะลดลงตามเลเวล skill ที่เราอัพนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องเลเวล9ขึ้นไปแล้วก็ต้องเก็บค่าคำสาปของมาฮิโตะให้เต็มด้วยถึงจะสามารถกางอาณาเขตได้นะครับ แล้วการ์ดใบนี้ตอนที่กดท่าไม้ตายอ่ะมันจะไม่สามารถกดใช้งานได้ แต่ถ้ากดใช้ได้ก็ใช้เลยก็ได้ครับเพราะว่าตัวมาฮิโตะเนี่ยถ้าเราไม่ได้เก็บ3ดาวอ่ะตัวนี้ปล่อยตายก็ได้นะครับ ออกท่าไม้ตายให้หมดทั้งทีมเลยรอบนี้
自閉円丼か。
แล้วรอบนี้เราต้องลุ้นแล้วถ้าศัตรูมันเลือกที่จะโจมตีอาจจะได้รีด่านนะครับ <coughs> เทโจโกะเนี่ยค่อนข้างจะต้องลุ้นหลายช็อต โนบาระเนี่ยออก skill 3ไปเลยนะ แล้ว turn หน้าการ์ด heal เราจะ heal ได้อีกครั้งหนึ่งพยายามสังเกตตัวการ์ด heal โอเค turn หน้าก็จะเบรกได้แล้ว เนี่ยรอบนี้5ไม้ตายก็จบเลย คือถ้า level skill ไม้ตายโนบาระสูงกว่านี้มันจะจบได้เร็วขึ้น1 turn นะครับแต่ว่าผมไม่อยากจะเสียหิน up ตอนนี้ ตัวละครต้องปั้นค่อนข้างเยอะ <laughs> โอเคอันนี้คือจบแล้วถ้าเราเคลียร์บอสได้เดี๋ยวยุงจะแตกไปเองสลายไปเองนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับยุง คือพอขึ้น phase 2เราก็ปล่อยยุงเลย เนี่ยจบเลย อันนี้ก็จะเก็บแบบ ได้3ดาวเลยนะครับฉายาลับของดันโจโกะก็คือจัดทีมเป็นตัวละคร1ตัวแล้วเอาลงไปแพ้รอบหนึ่งนะฉายารอบนี้ปั่นสุดๆ Quest Imaginary Realm พยายามเล่นเท่าที่ไหวอย่าฝืนมากนะครับผมพยายามเล่นชิวๆไปเท่าที่ตัวละครเรามีจะได้ไม่ต้องหัวร้อนกับเกมมากอยากหาข้อมูลเพิ่มเข้ามาในลิงก์ Discord ได้ขอบคุณข้อมูลจากสมาชิกของช่องเรานะครับที่ช่วยกันรวบรวมข้อมูลมาปุยนี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผมขอบคุณครับขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยเจอกัน